บรรยากาศช่วงเช้าครับ มื้อนี้เฮาสิพากันไปหาเห็ดต่อนะครับ ไปพี่น้อง ต่อจากเมื่อวานเนาะ นี่ครับ เห็ดนะครับ เห็ดอิหยัง เห็ดหูหมู นี่เผิ้งกระจ้อนครับ โอ้ ดอกนึงครับ เห็ด
เผิ้งกระจ้อน
เผิ้งกระจ้อนครับ ช่วงนี้ครับ เป็นเห็ดรวมนะครับ แต่ก็แกงแซ่บครับ เห็ดชนิดนี้ครับ เห็ดปลวกครับ
ปลานี่แค่ปลายมือก็ได้เนาะ
เห็ดปลวกมันดอก หากบ่เลิกดอกเป็นหากตื้นๆ นะครับ ดอกมันดำยากๆ ครับ ครับ ดอกงามๆ เลย สองดอกครับ
ใช่ เออ
นี่ เออนะ
ใช่ดอก
ครับ
ไป ดอกงามๆ ค่ะ ปวดขี้เถ้า
ไปจอย เดินหน้าเลยจอยเร็ว เฒ่าครับ
ว่านของเพิ่นฝนบ่ตกใจเพราะมันดอกแสงของเพิ่นมาค่ะ
แม่นครับ เห็นบ่จอย
เห็นเลยค่ะ สัญญาณดีๆ
เดี๋ยวเห็ดระโงกก็สิออกรอบใหม่แล้วล่ะ ดอกใหญ่เหมือนกันบ่
ดอกใหญ่นำ
เออ กินได้อยู่นะ
เอาไปรวมกัน
ไปแกงเห็ดรวม เห็ดโรยครับ เห็ดข้าวแป้งดอกหนึ่งครับ เห็ดขี้กะโรยดอกหนึ่งครับ นี่
บุตรคนหลาย
หมากผีพวนครับ โอ้ ดอกใหญ่ เอ้ย มันเครือใหญ่เด้เนี่ย
หน่วยใหญ่ เขาบ่ได้เป็นเครือใหญ่ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปกินส้มครับ
จ้า อื้อหือ แทนแทน บักผีโพน
เป็นไงรสชาติ
ก็ส้มติเนาะ มันจึงหวาน บ่ปรุง
จอยล้างนะจอย
ไปฟัง
ปลาใหญ่ขึ้นเนี่ย มันตั้งแหล่ครับ ดอกงามๆ ครับ
ดอกใหญ่
กระลักกระดอก สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ
ดอกงามๆเลยครับ
เห็ดโรยค่ะ แกะ ผึ้งกระจรจ้า นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ งามๆเลย เห็ดผึ้งกระจร ผึ้งกระจรดำ
สองดอก ดอกนึงงามไหม
ไหนคะ
พี่ ต้นไม้พี่ นี่ต้นเดียวกัน ทุกคนเราฟัง
ต้นเดียวกัน คนละฝั่งเลย
ใช่ เขาเป็นพี่น้องกัน
เขามาเป็นคู่ หูก็บ่ดี ตาก็บ่ดี
เห็ดโพนครับ ซึ่งเห็ดโพนจะต่างจากเห็ดเจ้าขอไข่นะครับ เพราะเห็ดโพนมันสิแข็งนะครับ แล้วกลิ่นหอมกว่าเห็ดไข่นะครับ เห็ดตะไคร้
นิยมมันไปตำป่นเนาะ
แซ่บ
น้ำพริกป่นนี่มันจะหอม หอมดีนะ ได้จักหกเจ็ดดอกนี่ ย่างคือสิหอมหวนๆดี
โอ้ น้องจอย เห็นบ่จอย เจ้าป่าได้ครับนี่ ขึ้นโพนเลย
โอ้ เห็ดโพนหอมๆดอกหนึ่งค่ะนี่ หอมแฮงเลยเห็ดโพนแบบนี้ นี่
เขาสิได้ตับป่นมาเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิได้ตับป่นแล้ว
สองดอกใกล้แล้วค่ะ
เห็ดผึ้งกระจรดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งกระจร
โอ้ นี่กระจรดอกหนึ่งตัวเนี่ย งามๆเลย
เดี๋ยวแม่นย่างเหยียบครับ สองดอก สาวหลานพ่อ โอ้ สายตาดี
ตาดีมากเลย
ใช่
โอ้ งามอยู่เด้อ
ตาดี ตาบ่กินเหล้าแล้วก็บ่เว้ามากครับ ตาดี <laughs> โอ้หลายๆเด้อ
สิได้แกงแล้วเด้อ สิได้แกงแล้ว สะสมแต้มไปเรื่อยๆสิได้แกงอยู่เด้อค่ะ ดอกกำลังงามนะตุปุติปิ พอได้แกงพอได้แกง เดี๋ยวก็เจอเอง
เห็นบ่ดอกบางใหญ่หนึ่งบอกแล้ว
ดอกเดียวก็กินบ่หมดเลย
ตรงไปเลยคือเห็ดอะไรไปเปิดดูสิ
ใจเย็นๆไม่ต้องอ้อมหลังสิได้ เจอใจ
โอ้ โหดอกงามนะ
งามตัว
ดอกบางใหญ่เลย เห็ดอะไรนะสีเหลืองๆ
เห็ดผึ้งเหลืองค่ะเห็ดผึ้งข้าม เห็ดสมัยเก่าเลยนะเห็ดผึ้งข้ามยังเหลืออยู่เลยนะ
อ๋อ
แซ่บ
กระจอนดอกงามมันครับ ปลวกครับ
เบื่อเลย นอนรออยู่ที่นั่นเจ้าของมันโอ้โห
ดอกงามเลยครับ โอ้มีดอกนึงครับ จุ่มๆงาม
แม่เหมือนตัวหลาย
มันต้องค่อยๆส่องครับเห็ดชนิดนี้ครับ ค่อยๆหา เห็ดขี้เถ้าครับ
เห็ดผึ้งค่ะ
ครับพี่น้องเป็นไงม่วนในบ่ครับมื้อนี้ครับผมก็สลัดพาเก็บเห็ดนะครับพ่อได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่เด้อเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เฮ็ด
พอได้แกง
เริ่มซ่าแล้วครับคนส่วนมากที่เท่าที่เบิ่งชาวบ้านมาเก็บก็บ่ค่อยได้ปานใดนะครับว่าเราหิวข้าวได้กับท้องเฮาก็โก้ไปเดี๋ยวครับครัวแกงเห็ดกันเลยครับ ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ป่นปลาทูแจ่วผักครับมื้อนี้ครับหลายเมนูครับ โอเคครับใส่ลงไปครับ
ชูรสหน่อย
ผงชูรสนิดนึงครับ รสดีนิดนึง ตามด้วยน้ำปลาร้าเดี๋ยวกินแกงหน่อไม้เด้อหน่อไม้ส้ม ใส่ไปเลยครับ นี่คือของเราครับ ใส่ลงไปเลย เห็นบ่ล่ะเสียงตื่นตื่นตื่นขึ้นเสียงหลวงพ่อ
ใส่แค่นึงยังสุก
ตามด้วยส้มผักติ้วครับ นะครับ หอมเถอะเนาะหอมเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีละไปซิมมันครับ โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้วสุดยอดเลย เสร็จแล้วตามด้วยผักอีตูดีครับ ปิดแก๊สเลยนะครับ นั่นแหละหอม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  โอ้ สวัสดีพี่น้องก็กินข้าวด้วยกันครับแซ่บๆครับมาลุยกันเลย
แกงเห็ดมื้อนี้
แกงเห็ดใส่ข้าวเหนียว
รวมแกงเห็ดรวมค่ะ
นี่นะไปหาไปขอปลามาเนาะ
ค่ะ
กินข้าวกันเลยครับ
เก๋กินข้าวเหนียว
เออแกงเห็ดครับสดร้อนๆเพิ่งเราเป็นไงรสชาติ
สุดยอด
ผ่าน
เห็ดปวก
เดี๋ยวพักได้จังหน่อยครับ
พอดีเลยค่ะ เปรี้ยวนิดๆ
มา ครับ แซ่บ
แจ่วผัก
แล้วของแจ่วผัก เอานี่ไปโน่น เออ ผักมานี้
มะเขือ มะเขือบาน อ่อนจ้ะ
น้ำปลาเตี๋ยว โอ้ มื้อนี้โชคดีได้เห็ดปวกนะเนี่ย กำลังขึ้นมา
คนใส่มา
มีแมงดาใช่ไหม
คนใส่แมงดานะ
มาใส่
ไม่หรอก ตลาด
คนมาสู่ใส่แมงดาใส่แมง ใส่แมง ผักบ้านเฮาครับ ผักหยังนั่น
ลิ้นปี่
โอ้
ปลูกเยอะเนี่ย
แสดงว่าลิ้นนี่มันเป่าได้แม่นบ่ นี่ นี่
ก็แม่นตัวเวนของแท้
ลิ้นปี่ ครับ
ของมักบ่าวยงเลย
แม่น ผมกินสิแหละครับ บ่ได้กินหยังมากมาย ตำป่นแจ่วผักก็แซ่บ ต้มปลาแกงปลา ตำแจ่วยังดี ข้าวกินมันว่า ถ้าไปแจ่วบ่ได้กินยาก
แม่นบ่
แม่น ผักมันยังอะ บ่ได้เอาเห็ดโคนป่นใส่น้ำ ผสมไป แซ่บ ผมกินข้าว ผมส่วนมากผมซดแต่น้ำนะครับ แซ่บดีคัก
นี่จะซิมเห็ดนี่เขานี่
เห็ดอันนี้แซ่บแซ่บ เอาบ่ อันนี้ก่อน มันฮ้อน มันเผ็ด นี่
อื้อหือ แซ่บคัก
อื้อหือ แซ่บไปเรื่อยไม่ตัว
กินคำไหนก็แซ่บ
พี่น้องสิเอื้อมละอาอะไรแบบนี้ล่ะ
ต้มแต่ฝีมือเนี่ย
ขอคำบอกแน่ขอคำใหม่ได้วะ
อ่า
ร้อยร้อยแรงร้อยแรง ลำเต๊ะแตะ ลำแต๊ะ
ผักต้ม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอีดีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมกับสาวหลานหามาฝากนะครับ
ค่ะ
เป็นคลิปบ้านๆวิธีบ้านๆของเราครับกินข้าวแบบบ้านๆเลยนะครับเนาะบ่ได้มีหยัง เลิศเลอ หรือหรูหราคือเขานะครับ แบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ
อืม
คลิปนี้เป็นมักนึกเสือไล กดแชร์กดติดตามช่อง Alangsaon เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับสาวหลานนั่นเองนะครับเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บ
มากินข้าวนำกันค่ะป่นปลาทู ใส่แมงดาแล้วแกงเห็ดรวมค่ะ
อู้แซ่บเด้อ
แซ่บตั้งแต่กินจนเฒ่าตอนนี้คุณก็ยังแซ่บบ่เซา
บ่เศร้าซุบซอบปากเลยแซ่บ แซ่บดี เจ้าพักของแซ่บเพื่อน
อืม
บ่เผ็ดบ่เค็ม เฮ้ย ป่นปลาทู
ก่อนไม่มากิน มันสิมื้อบ่คือ
ของข้อแห้งแซ่บเลย
โอ้ยจักเทื่อล่ะเข้ามาแซ่บ
มีข่าวบ่วะ
กับข้าวมันแซ่บ <laughs> แล้วว่ายังบอกไปกินข้าวข้างนอกเพราะเทื่อ อยากมาแต่บ้านไปเที่ยว
ธรรมดาเนาะ
มากินกับข้าวแซ่บ
อืม